ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านรู้กันแล้วเนอะว่าในหลักสูตรอังกฤษเนี่ย นอกจากด้าน academic แล้วเนี่ย ยังมีสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่ากันเลยคือเรื่องของ Born to be เอาจริงๆธีมหลักเลยนะคะของหลักสูตรเนี้ยก็คือการรู้ว่าตัวเองนั้น Born to be ในเรื่องเรื่องไหน เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนขึ้นเยียเก้าเลยเนี่ยน้องๆจะมีโอกาสในการเลือกวิชาใช่ไหมคะ โดยการเริ่มทำเครื่องมือแรกอย่างที่เคยคุยกันเลยคือการทำ career testing เพื่อเลือกวิชาที่มีความเหมาะสม และครอบคลุมกับทุกอาชีพที่น้องๆจะเป็นได้ เมื่อเราได้เลือกวิชาที่เหมาะสมและด้าน academic เนี่ยเราได้รู้แล้วว่าคอนเทนต์ของแต่ละวิชาเป็นอย่างไร ในอีกด้านหนึ่งคือด้าน Born to be เนี่ยเราไปลองทำ summer school ไป work experience หรือไปทำ super curricular เพื่อ confirm ตัวเองให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราคิดว่าอยากจะเรียนในอนาคตหรืออยากจะเป็นเนี่ยมันใช่เราจริงๆไหม ก่อนที่จะเริ่มเลือกวิชา A level ต่อไปนะคะ เพราะการเลือก A level เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นนะคะ ที่เป็นเราจริงๆที่เหมาะสมจริงๆ ให้เหมาะกับตัวสายอาชีพที่จะไปเรียน หรือว่าคอร์สที่จะไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยการทำ personal statement หรือว่าการ interview เนี่ยก็จะไม่ได้ยากสำหรับน้องๆเลย เพราะว่ามันคือการเลือกเรียนในสิ่งที่เรานั้น born to be จริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นการเขียนเนี่ยเราก็จะอินมากๆเนอะสำหรับสิ่งที่เรานั้นสนใจมากๆ ทีนี้ถ้าน้องๆเริ่มจากการที่เราเริ่มเริ่มเรียนในหลักสูตรนี้เนาะด้วยความรู้สึกที่ว่าเรา born to be สิ่งนี้จริงๆเนี่ยรับรองค่ะน้องๆจะ success ในการเรียนระบบนี้แน่นอน รวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ในการทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนาะทีนี้สำหรับน้องๆหลายๆคนที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะวางแผนยังไง ไม่มีความรู้ตรงนี้เลย สามารถติดต่อเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ at APSthai นะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พวกเรายินดีนะคะ ที่จะให้คำแนะนำกับน้องๆทุกคนค่ะ